สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศติดลบ4องศาค่ะ ดูอุณหภูมิแล้ว เราก็ จะเอาเศษอาหารค่ะ พืชผักจากในครัวมาทิ้งที่ ขยะเปียกที่นี่ค่ะ ก็เลยเห็นไหมคะ แม่คะนิงค่ะ แม่คะนิง ดูสิแข็งมากๆเลยค่ะ แข็งเวลาเด็ด มันเด็ดนี่มันหักไปเลยอะ ขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ เป็น น้ำแข็งค่ะ ไปค่ะ เดินไป เดินเอาไปทิ้งกัน ขาวๆใช่หมดเลย แม่คะนิงน้ำค้างแข็งนะคะ เนี่ยปกคลุม ตามยอดหญ้า ตามกระเทียมที่เราปลูก ผักไม่ ผักก็ไม่มี อันนี้ก็ใช่ผักค่ะ แต่มันไม่โตแล้วค่ะ ได้แค่นี้แหละ ไม่ตายก็ดีแล้ว นี้เคลค่ะ เคลสีม่วงเห็นไหม น้ำแข็งเกาะเลย แต่เขาก็ไม่ตายนะคะ เราก็จะมาเด็ดใบเขาค่ะ เด็ดใบไปทำ ไป เอาไว้กินกับปลาร้าสับกับบางทีก็ เหมือนคะน้านะคะ เหมือนใบคะน้านั่นแหละ เนี่ยเด็ด เย็นมากๆเลยค่ะ มือนี่แดงเลย ต้องรีบเด็ด สีม่วง สีม่วงนี่มีประโยชน์ หลายค่ะ ประโยชน์เยอะค่ะ ผักสีม่วง ผักใบสีม่วง ใบสีเขียวก็ดี แต่สีม่วงนี่ นานๆกินที เคลใบเขียวค่ะ ไม่ตาย แต่ดูสิ น่าสงสารเนาะ น้ำแข็งเกาะเลย แต่ก็ยังใช้ได้ค่ะ แล้วเราไปเลือกเอา เคาะน้ำแข็งออกแล้วก็ไปล้างน้ำ แล้วก็ไปเลือก ว่ามีเพลี้ยมีอะไรหรือเปล่า แต่เพลี้ยน่าจะ ไม่มีมั้ง หนาวขนาดนี้ดู มือแดงเลย ทดลองกินเคลมาหลายครั้งแล้วนะคะ คือกินสดนี่ เวลาเรากินสดกินกับปลาร้าสับใช่ไหม รู้สึกว่าลมจะมีลมในท้องเยอะค่ะ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยเอาเคลเนี่ย มาต้มค่ะ มันต้มกับน้ำเดือด แต่ต้มไม่นานนะคะ ประมาณ 1-2 ให้มันสลดนะคะ แล้วแต่แล้วกัน 1-2 นาทีเองก็ได้ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้ ตักเอามาพักกับน้ำเย็นแล้วเขาจะกรอบค่ะ กินอร่อยแล้วท้องจะไม่อืด ไม่มีลมค่ะ ไม่ลมในท้อง บางทีผัดกับผัดไทยค่ะ ผัดไทยเนี่ย สมมุติว่าเราผัดเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะยกออกจากจานแล้วเนี่ย ใส่จานแล้วเนี่ย เราก็เอาใบผักเคลที่เราล้างเสร็จอะมาผสมผสมให้มันสลดนะคะ อร่อยมากแล้วค่ะ ผักจะไม่เหนียวด้วย ทดลองดูนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ล้างไว้แล้ว ล้างสะเด็ดน้ำรุ่นที่แล้วที่เราเอามานะคะ ไว้กินกับปลาร้าสับค่ะ คุณค่าทางอาหารเยอะเลยค่ะ ผักเค